ทรงได้ แล้วว่าเวลาที่เราจะตายถ้าตายในระหว่างเป็นอุปจารสมาธิที่ยังไม่ถึงปฐมฌาน นี่เราเป็นเทวดาชั้นยามาได้แบบสบาย นี่หากว่าถ้าเราทรงปฐมฌานได้ถ้าไม่บอกอานิสงส์คุณก็จะไม่ทราบ ปฐมฌานเนี่ยเราเกิดได้3จุด ถ้าหากว่าก่อนจะตายเราเข้าฌานตายนี่คุณคงจะแปลกใจที่ไหน ว่าคนมันจะตายมันแย่อยู่แล้วนี่มันจะเข้าฌานได้ยังไง นี่คุณยังไม่เคยได้ฌาน หรือว่าได้ฌานมาแล้วยังไม่เคยตายมันก็จะรู้สึกลำบากแต่อย่างผมไม่ลำบาก ผมเคยซ้อมตายมาแล้ว3 หนแต่ความจริงไม่ได้ซ้อมมันตายเอง ตายแล้วมันอยากฟื้นขึ้นมาผมเลยเบ่งไปผมซ้อมตายเลยใช่ไหม คุยส่งงั้น เลย เขาเรียกว่าได้ทีขี่หมาไล่ขี่แพะมันวิ่งช้าขี่หมาเร็วกว่านะ นี่เวลาถ้าสมมติเราได้สมาธิส่วนใดส่วนหนึ่ง ผมจะไม่พูดถึงว่าฌานก็ได้เอาสมาธิเกะกะเกะกะตามที่พวกคุณจะได้กัน วันนี้ดีพรุ่งนี้ชั่วบางทีเดือนหนึ่งดีอยู่2 วันเร็วเปะปะเปะปะไปได้28 วัน แต่เราก็ทำไม่ขาด ทุกวันเราต้องทำไม่ได้มาก มันไปไหนเหนื่อยมากับกราบพระนอนพลึง จับลมหายใจเขาออกภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆตามอัธยาศัยคำว่าภาวนานี่ผมไม่จำกัด หรือว่าพิจารณาเหมือนกันก็ไม่จำกัดเพราะว่าไม่มีใครดีใครชั่วกว่ากันตอนที่พิจารณาหรือภาวนา ดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่จิตเป็นสมาธิถ้าเราพอใจตรงไหนใช้ตรงนั้นอย่าฝืนใจมัน นี่เราพูดเป็นอย่างนักที่ปฏิบัติได้ผลนะ ถ้าปฏิบัติอวดกันแล้วเขาจะบอกนี่ของฉันภาวนาว่าพุทโธนะ นี่ไม่ใช่ของฉันนี่อรหังนี่ของฉันนี่สัมมาอรหังนี่ของฉันธรรมะวะทะของแกสู้ของฉันไม่ได้ของฉันสู้ของแกไม่ได้ลงนรกไปเลย ทำไม มันไปแบกเอามานะทิฏฐิกิเลสขึ้นมาท่วมหัวแล้วมันจะไปไหนกัน ก็ไปคุยเรื่องภาวนาของใครดีไม่ดีเนี่ยเขาไม่ได้เอากับตรงนั้นเขาเอากับตรงจิตดี ถ้ายังมีความรู้สึกว่าของฉันดีก็แกของแกดีของฉันนะไม่ต้องแล้ว บัญชีสวรรค์เขาไม่เปิดให้หรอก มีแต่บัญชีนรก เมื่อไรไอ้ตัวนั้นมันตัวมานะกิเลสเนี่ยตัวระยำ คุยว่าฉันดีกับเธอเธอเลวกับฉันแล้วมันจะไปไหนไม่ได้เราต้องไปอยู่กับพญายมแต่พญายมแกก็ไม่ให้อยู่บ้านแก ให้เลยลงนรกไป ฉะนั้นใครเขาว่าเขาภาวนาว่ายังไงพิจารณาว่ายังไงช่างมันอยู่ที่ใจเราต้องการผลตรงใจ ตอนนี้ถ้าหากว่าเราใช้คำภาวนาและพิจารณาในด้านพระกรรมฐาน จะเป็นศูนย์ใดจุดใดก็ตามได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่พอเริ่มป่วยใหม่ๆคุณอย่าลืมนะ ความตายคิดไว้เสมอว่าเราจะตายทุกลมหายใจเข้าและหายใจออก นี่ผมไม่ได้บอกให้คุณคิดถึงความตายวันละ10 ครั้ง20 ครั้งนะ ให้คิดถึงความตายทุกลมหายใจเข้าหายใจออก นี่เรานั่งเรียนพระกรรมฐานกันอยู่เวลานี้เรียนด้านทฤษฎี นี่เราจะนั่งไปถึงตลอดเวลาที่เขาสอนจบวันนี้หรือไม่จบก็ไม่แน่มันอาจจะตายก็ได้ หรือวันนี้เราเรียนแล้วพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้เรียนก็ได้ เรากินข้าวเช้าแล้วอาจจะไม่ได้กินข้าวเพลก็ได้ กินข้าวเพลแล้วอาจจะไม่เห็นพระอาทิตย์ตกเวลาเย็นก็ได้เพราะความตายมันเป็นปกติของขันธ์ห้า แล้วว่าความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมาย นี่เราควรจะคิดว่าเราตายทุกวัน และทุกขณะจิตที่เรารู้ เรานั่งอยู่แบบนี้เราก็ควรจะคิดว่าคนที่เขานั่งเก้าอี้แบบนี้ฟังคำสอนแบบนี้อย่างเราเขาตายไปนับไม่ถ้วนแล้ว หรือว่าคนที่สอนพวกคุณอย่างผมเนี่ยตายไปนับไม่ถ้วนเหมือนกัน นึกไง พระพุทธเจ้าตายเปล่า อย่างว่า ให้ผมจะอยู่แค่ไหน นี่เรียกว่าความตายเป็นของธรรมดาตอนนี้เราคิดถึงความตายไว้เป็นอารมณ์ นี่เวลาปกติบางทีมันก็ลืมบ้างเป็นของธรรมดาเพราะเรายังไม่ใช่พระอรหันต์ ตอนนี้พอเริ่มป่วยใหม่ๆคุณคิดเลย แค่ปวดหัวนิดหนึ่งเมื่อยตัวนิดหนึ่งคิดว่าอาการอย่างนี้อาจจะสร้างความตายให้เข้าถึงเราก็ได้ คิดไม่เลยอาการป่วยนิดหนึ่งถ้ามันเข้ามาต้องคิดเลยเอาที่นี้อาจจะตาย แล้วก็ตั้งท่าไว้เลยว่าถ้าตายคราวนี้เราจะไปไหน ตั้งมันไว้เลย เราจะไปสวรรค์ เราจะไปพรหมโลกหรือว่าเราจะไปนิพพาน ตั้งจุดมันเข้าไว้ ถ้าตั้งใจไปนิพพานไปง่าย เพราะอะไรคิดว่าร่างกายไม่มีของเราไม่มี นี่เวลานี้ถ้าร่างกายเราตายแล้วใน